สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเล่นเกมอะไรนะ The Forest เหรอ ตอนนี้มีเล่นสองไปกัน ปีว้าว อ่านอ่าน โอเค กำจัดโครงกระดูก ฮะ โอ้โห กำจัดนักรบบินรบ โอ้ อะไรเนี่ย เยอะมาก โอ้ ผมจะไหวไหม โอเค สวย Easy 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 GG ครับ GG สวย บล็อก ไม่ได้ ตายไปซะลูก เปิดไฟฉายก่อน โอ้ย อยากซื้อ มีเงินแค่ 2,000 เฮ้ย ก็ดีนะ เฮ้ย ไม่ลงมา สวยแล้วคุณผู้ชม โอ้โห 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 ตาย นิดเดียวเอง นึงนะ มีภารกิจอะไรบ้างเนี่ย รับโคบอลต์ เห็นมันเหมือนแร่อะไรสักอย่าง มา ช่วย ฮะ ก็เสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวไปตามก่อน กัปตันโลวันหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไปหาก่อน ไปหากัปตันคุณโลวันหนึ่ง อ้าว ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ โอ้ย เครื่องบ้าบออะไรเนี่ย มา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  เอาใหม่ ทุกคนมา โอ้ อาจจะปึ๊บ อาจจะเป๊บ โอ้โห นายของกัปตันครับ ไม่อะไร โอ้ย โอเคครับ ใช่ครับ กำจัดโจรโครง โอ้ย คือจัดการโจรโครงกระดูก คือโจรโครงกระดูกห้า โจรโครงกระดูกกับโครงกระดูกมันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ต่างกันยังไงไม่รู้เลย อ๋อ โครงกระดูกขวาน โอเค เดี๋ยวจะไปหา เฮ้ย ทำไมมันแหลกอย่างเงี้ย เฮ้ย ผมมึน มึน บอกกับไต เออ บอกได้เลยว่า ไม่เชื่ออย่าสู้ โครงกระดูกมาดิ มาครับ มืดมืด เปิดไฟ โอเค สวย ไปหา ไม่เจอเลย
วันที่เท่าไหร่ก็ดูไม่ได้
เป็นไร
เนี่ยมันเป็นสีชมพูนี้ไปเลย
มาครับคุณผู้ชม ดูหน่อยสิ ผมต้องการขายอะไรครับ สารพวกนี้ผมไม่รู้ว่าผมไม่ทำอะไร มีตั้ง 56 ขายไป
ไหน มันดูได้
31 แล้วก็ขายอะไรอีก อันนี้มี 35 ขายไป 12 ขายไปแค่ 9 เก็บพอ ยอมครับ โอ้
อะไร
มันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น เออ มาเพิ่มก็ จัดนักรบบินคืออะไร โอ้ย แป๊บนึงนะ ขอกลับไปโลกหนึ่งก่อน นี่โลกสอง ไป ขอให้โลกหนึ่งเสร็จก็แล้วกันตอนนี้ เก็บเดอะฟอร์สเก็บยอดนิยมมากเลยอันนี้ เดอะฟอร์สไม่รู้นะ สร้างมาได้แป๊บเดียวก็ผลลัพธ์ดีเยี่ยมเลย มาโลกหนึ่ง เราต้องการไปหาโน่น คนแรกที่ผมใช้มันคือเท่าไหร่ 1,500 คนมันต้องใช้ 5,000
เอาน้ำก่อน
ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างใน คนแรกด้านในนี้ด้วยโลกหนึ่ง เปิดไฟไว้รอบตัวหน่อย แป๊บ จะหากล้วย กล้วยหาได้ยากจากโลกหนึ่ง เพลิง 30 ชิ้น อันนี้มีกี่ชิ้นเนี่ย 5 ชิ้นเอง ทุบ แตก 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 เฮ้ย ไม่แตก แตกไปสิ สองครั้ง โอ้ย แล้วก็หินเล็กๆมันไวกว่า มันจะหากล้วยได้ไวกว่า มันจะมีไหมนี่ ตอนนี้เขาแค่เลเวล 9 เอง มา ไปกันต่อ คุณผู้ชม มาเดี๋ยวเราจะเล่นกันต่อนะเด้อ ยี่โซ ยี่โซ โอ้ย ใช่ผิดของ เบเวอรี่ซอมบี้ ค้อนอันนี้มันจะดีกว่าคุณผู้ชม การขุด 33 ความเร็วในการขุดคือผมชกเดี๋ยวนะไม่ใช่ของเรา ไม่คุ้มอ่ะ ไม่คุ้มนะ แต่ว่าไปซื้อลูกสองดีกว่า ไม่ได้ขุดแล้วโทษถ้าซื้อที่ลูกสองเลย แรกก็10,000ละก็ต้องหาเงิน อือ เดี๋ยวไป เออ ร้อย เออโซโอ้ยได้กล้วยแล้ว มายุ่งอะไร มาเดี๋ยวต้องใส่ธาตุ
ธาตุไฟอะไรอย่างเงี้ยเราจะเก็บเหรียญเอาไปใส่แล้วเก็บอัปเกรดให้โหดขึ้น สวย easy บัว กล้วยจะออกมา กล้วย ก็ออกยากอยู่นิดหน่อยก็ออกยากขนาดนั้น เอออะเต็มแล้วออกก่อนเต็มเมียมานะไปกลับดีกว่าลูกสองกัน เออเดี๋ยวก็จะไปครอบของก่อนเลยนะเดี๋ยวครอบของเป็นครั้งสุดท้ายละจะไปแล้วกดติดตามนะครับเหนื่อยก็จะไปแล้ว The fuck ไปไปไปครับเป็นอะไรเดี๋ยวชุดเกาะดีกว่าเกาะเอาเป็นอะไรดีนะดินมุกมาแล้วกันหนึ่งนี่อ่ะหินเมื่อกี้หินใส่ไปหกอันแล้วกันเออเจ็ดไปอ่ะเหล็กก็12เอาดินมุกออกดีกว่าก็ใส่เห็ดหอมไปแทนโอเคประมาณนี้มาเกาะเราต้องเฮลโหดเยี่ยมเยี่ยมยอดกระเทียมดอง ผมเคยทำดาบคาตานะได้ แต่ตอนนั้นไม่รู้เรื่องก็เลยเอาไปขาย โอ้ เสียดายมาก ดาบคาตานะโหด มา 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 สวยครับ ดูนี่ชุดเกราะนี่คืออะไร หมวก เท้าเหรอ เท้า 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 ตอนแรกก็หมวก <coughs> มองเป็นตรงนี้เป็นตา โอ้ย ไม่ดีเลย อุ้ย ทำไมมันแย่ๆ อ่ะ ผมเล่นก็กดยาก โอ้ เป็นเท้า คือกู ความหยาบ คืออะไรเนี่ย ความหยาบ ผมโอ้ แย่มาก กดไม่ดีเลย มาครับ มันดีไหม เนี่ย มีเท้าอะไร หมวก ครบเซต บาย เอ้ย แป๊บนึงก่อน ก่อนลาไปก่อน เสื้อตัวนี้กับกางเกงตัวนี้มันดูเข้ากันนะเนี่ย แป๊บนึงนะ ขอรับก่อน แร่ไม่มี เฮ้ย แร่มี เออ อันนี้เมื่อวานเล่นไปมา คลิปทำไม่เป็น ก็เลยเอาแต่เสื้อ นี่ดาบ นี่ศัตรู ชุดเกราะ ชุดเกราะอะไร ชุดเกราะไหน เออ พอแค่นี้ก่อนกัน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อน บาย